ဟယ်လိုအားလုံးပဲကြားပါကျွန်တော်ဒီပါပြ Show ရင်တော့ကြိုးစားလိုက်ပါတယ်ဒါကျွန်တော်တို့တာညတော့ချန်ပီယံလိကြောင်းကျွန်တော်ဒီဘုဒ်နဲ့ဒီကလန်ပတ်နဲ့ဒီပွဲပြီးမှာပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်ငါးကိုတခုနဲ့ကျွန်တော်ဒီနာပွဲပြီးဒိန်းစားရှင်နဲ့ပွဲမှာဒီတွေ့ရမှာစတော့ဒီရေတွေ့ရတာတချို့လေးနော်တချို့တော့ဘာလဲကျွန်တော်ဒီပွဲတာစွန်းကြီးရပါပေါ့နော်ဒီမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီတွေ့ထားတဲ့တချို့ဒီစကားလေးကြီးရှိပါတယ်နော်လေဘာကစလို့ဒီပွဲပြီးမှာအင်တာဗျူးမှာပြောရတာရှိတယ် เนาะตะเกียวสึกเนี soup, after, ่ยก็คอนเนตตะไบนี่คือปรมาสวนเนี่ยคือนี่ป่ะตนเราอ่ะที่ก็คือนะแล้วจ้องซ้อมน่ะเลยป่ะตัวมันเนี่ยตะไบนอกเนี่ยครับตนเราที่อคูณเองเลยตนเราอายยาป่ะเนาะปวยด้านนู่นตนเราอคูณเองอายยาได้เอาเป็นแต่ไม่คงสวนน่ะแต่ตนเราโกไม่ท้วยนะโกไม่ท้วยนั่นก็ตัวอันนั้นตนเราปวยก็ชวนเองป่ะแต่ป่ะปวยมันฟิออทานเนี่ยเนาะอะล่ะတော့မှန်เลยเนาะหมายถึงคือเราตนอดีตมา ကိုရီတဲ့မှာအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အခွင့်အရေးအများကြီးရပါအခွင့်အရေးအများကြီးရပါတယ်ဒီလိုမျိုးကိုယ်သုံးမချနိုင်ဘူးကိုးရီမတွင်းဘူးအဲ့ဒါကြီးတော်တော်လေးပัฒနာကြီးတယ်ပေါ့နော်အရင်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဗာပေါက်ခဲ့ပါအခုကတော့ဒါတစ်ခုတော်တော်လေးကိုဒီပြဿနာဖြစ်လာပြီပေါ့နော်အရင်ကဆိုကျွန်တော်တို့ဒီကွဲအဆများတဲ့ဒါပွဲလောက်မှာကိုးရီတော့ချောင်းတွင်းအခုကျွန်တော်ခရစ်ဆာပလိနဲ့ပွဲမှာကျွန်တော်တို့ရှုံးပြီးနောက်မှာအခုကျွန်တော်ကိုရီတင်ရတာတော်တော်လေးကိုဒီကိုးကိုးပေါင်းရတယ်တော်တော်လေးကိုခွေးနော် ကိုရိုးတော့ဝင်းချမ်းချနေရနေတာပါအတုံးမချနိုင်တိုက်စင်ပါเนาะဒါမှမဟုတ်သူကအဲ့လိုပြောထားတယ်ပေါ့เนาะနောက်ထပ်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီတူရက်တာ ECG video ကကနေ2.500 video အထိကိုောင်းတဲ့ကစားသမားပေါ့เนาะဒီလိုမျိုး permanent ပွဲမှာသူ့အတေဟောင်းကိုကိုယ်တင်းတော့တယ်เนาะဒါဒီတူပွဲမှသူသူမြင်ကျင်တဲ့ကစားသမားနှစ်ယောက်ပေါ့เนาะဒီကိုယ်ထဲမှာပါလာတော့သူကျင်တ်နေပေါ့เนาะသူမြင်တဲ့ကစားသမားနှစ်ယောက်ရှိတယ်ပေါ့ဒီအလင်းစနာ ISA နဲ့ จะลงใ้สงเหนียเเนาะแล้วจาอิสนเนยจะลงดูอาบีดีดแน่ดูดูปเทหรไม่เอาดูแต่ผมมาดูด้วยหละตะเดียวดูวันนเนาะตัวมีใ้ตัวเยอะนเนาะแต่อีกทีใหญ่ก็เดี๋ยวก็ในประเเสียกนตลเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยประมาณตีตัวอย่างชีวเนาะวนตัวเนาะได้ทะพูดทะเบียราเรเนาะดีมซาลาก็จะะเนาะตีเนเอรรูว่าตัว่ตเรนนรเนเอก็จะพูดว่าธรรมา่คุยว่า ทีตรงนี้มั้งี่อีวีอะมนจะรอรถเชอมยนียดีเนี่ยจะรอที่มาปพรามาทีบลูนี่เลยบที่ซีซับบลูมีตัวจอดาเร่อนตอนนี้เราบม่รอกว่ทีโมซาลานเยประกาาตัวมีน้าราสิกเลยเนาะแล้วคร้มาตัวู่าตัวอทีพลาเประกาศพลานย่งม่เนาะที่จานเดียวใชมาบลูมี่ซีซับบลมีตัวยอดาเรตัวแะบลูมารดทีอายุส้นั้ตัวจอดาเรเนาะทีปามา tu ba mama tu ra của nó tu đi gì gì đó bây giờ ra đấy nó thì nấu làm quay rồi thì mà bây giờ mà nó tôm bơi sang sông thì ra là nào bố tu tu còn đâu mà tu ra đấy tu ra đấy nó nó đến một thằng sông ao một sông của nó nó bơi sang chỗ một sông ao à thì thì tôm bơi từ đâu cái là กลุมชมช่นโอตัวคมาถึงไ้จาดูป้ามาติด่ามาผปลา็ดูไดฉัไม่ปลารกเราบเลยใ่ที่นานกโมตัวปลมู้เปคนนันมาง่ดูแล้วูไ้นะาเราูเรื่องนี้แ้วเรเที่ยวปองแล้วกะปองล้ก็น่าสนนะจะคูบ่นะว่าเมื่วัน่เนาโเชา่ามีเจ้าชยเวอร์บัลมุ่งเดียวโดนว่ามีจ้าชายเวอร์บ ก็รว่าน้านั่มาป่วยอยู่เรานโนาก่มันอารมณ์กระานมาเร็วกเลูเขาเนใชตัวเองอามยูรีกูเดตัมาเนาะร้ว่าที่แกนเดียวจะไยเนี่ก่ะหวมรีอจะได้าอีก่กูเลยพยายามทียจเอาไว้สิเนาะเอะไรล่ีกว่าในส่วนลาีน้องรู้ทีตัวได้สามรักรู้ทอ่ไอนกันเนาะตัวนั้นเราได้กว่าที่มันาะไ้ปัจตัวใดนอกงจ่ายเนาะที่อาวัยก็นาตมาเนาะ ดีอัีพลามาตีพลาตียาโยงกระดาษมาตัวเนี่ยเปิบปูบเพี่มาเลยบ่เนาะทีปีมเป็นมาเปีมาเลยบ่แต่โมซาร์น้เปิดับยอทีมาตัวโราเลยนะัน้อจะบ่อจ้าเนาะเอ่ออันนี้ตัวโบราณีมาตัวมาเปมสุสดเลยีอีก็กระดาษมาทีพลามาเนาะพลามาตัแมเปีมาสสุดลโมซารานวรตัวมเปีนกับยอได้เนาะดีโมซาร์นี้กับบ่อยจ้าเนาะต မောဆာလာဘတ်တူချက်ပြေပါတော့မောဆာလာဘတ်တူပဲပေးပါတော့ဒါမနေ့ကကတော့ချမ်းသာကြည့်မနေ့ကကတော့ဖလားမှဆိုတော့မနေ့ကရသည်ပါဆိုတော့6.6ဒုရ်တဲ့ခေါင်းနဲ့ကစားတော့မှာပေါ့ဒီဘော်လီဘောဆူဆွန်ကျဲအတူရောဒီဘတုမပြောလို့ရှိတာမောဆာလာဘတ်တူပဲပေးပြီးပပြောထားတယ်နော်ဘတုပဲကစားတော့မှပဲဆိုတော့မောဆာလာဘတ်တူချက်ပြေပေးတယ်ဒါကတကယ်ကိုဒီတကယ်ကိုကောင်းတဲ့အပေါင်းလက္ခဏာဆောင်တယ်ဗျာတော့ကျွန်တော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ สาลาน่อันนี้สโลวิานะตาวิกกามาป้ากามาชิบุป้าเพื่อนลาวุชิบุเนาะมซาลาเ็มาตัวเดียรัดที่เนาะมซาลาตัวไม่ได้ก็จัดที่ตัวยอวไายเนี่อันน้าตัวยาวยจัดมาเลมซาลาที่กูที่นียาจกระามเนาะที่พลาตีวสุ่มาุพลาทีมาุกับมอซาลาเป็นที่ซูบีสุบีมาตัวยอดได้และเทียเก็เนี่ยที่นีแบบอันนี้สโลว์เนาะแต่มูซาลาเป็นตัดัวได้แล้วเขากเนี่ย ที่ามาคุยกันมีสิบคนเนาะมอสลลาามาตูะบาอิตเนนทุกอยารเนาะภาพที่เนามีสิ่งที่เราลายไว้ละัมาาจะมาพูดงก็มอสัลาอินสาแกรมมาลำติเนาะตัวเยี่เีย้านมุชาสีตเช่าหุ่ตัวมีการดป่เลด้ไปเดอ่ไรไปวิจัยอยางวกามาชเนาะชวปไปเจอย่าเราอันนี้ที่มอสัลลาามาบาลกันนาิงที่เราบาบาิลกวมาเื่องมเราตัวเราเราสื่อสารเนาะมอสัลลาบ ยาเลยเนาะาเาเป้าเนี่ยที่เป้าลักษณะสองเนาะนอกจากคือที่ีานู่มเนาะื่ลักษณะอีสรเปได้เนาะลักษณะอีสานเปดได้งดาได้ตที่เปาด้าวเนปาไดาเราีไม่ได้ทบทลักษณะอีสานได้นี่ี่ส่เนดคือารเ่ปมาดูนงานางิจทัเาตัาเนาะคือใช้ทังบัวพี่โพี่ ตัวว่าี่ีบาว้งนใได้จะช้ื่อเรีว่าต้บอนัยตัวที่ชว่านพิจเนาะทีมาจาการยินได้กริาตัวแช่ข้นบุที่ว่าชีเนาะที่ปาไทยยามาเราที่มีชีเนาะว่าเช่นข้บที่ชีบารีได้บโได้เนาะที่อีเซย่งใดซ้อมๆยู่จยรณ์คูอนบไปมาซ้อม้เป็นแบบพิจารณาตัวอิตัวที่ตามาไทยยามาตัการนำชีเนาะกระดาษมาเวชีเป็นปญเสียกันมาเนาะก่าเช่นขั้ง ကိုတခြားပြဿနာမှမရှိဘူးတက်တမှုပြေးသွားတယ်เนาะဒီ neighborhood team နဲ့မိုးပေါင်းကိုရာဒီရေဆင်းဘွဲမှာပူပေါင်းနေတာတော့တော်တယ်ပေါ့သူအနေနဲ့ဒါအပြစ်မပြောဘူးပေါ့เนาะဒါပြီးဆုံးเนาะကျွန်တော်တော့အဲ့လိုမျိုးကတော့စက်ကဒီရာဒီရေဆင်းဘွဲမှာလည်းပူနေမပူပေါင်းနေတယ်ပေါ့เนาะသူရဲ့လီကာဆက်တည်းပြဿနာတက်နေတယ်ဆိုတော့ကိုယ်နေင်းမှာစားရကြောက်ချင်တော့ဒါဆွေသားတော့မပြတ်နိုင်ပါဘူးတော့ခုမှပေါ်ရှင်ရှေ့လာဆိုတော့ဒါကျွန်တော်တို့နောက်နောက်လာပွဲလေးပါเนาะ ဒီပြုစမ်းပြမှာကျွန်တော်တို့ကြုံကြည့်ရောเนาะတို့နောက်တစ်ခါတခါကျွန်တော်တို့ဒီဒရင်တောင်မေးအောင်တော့ဖရင်ဘောင်းဒီဖရင်ဘောင်းရဲ့ data download ပြသနာမော်เนาะဒီ subscribe နဲ့ပွဲမှာဒိုင်ရရသွားတယ်ပေါ့เนาะဒီပေါင်းတန်းရတဟောက်ကြောတိုင်ရဖြည်းဖြည်းဝက်လာတယ်အရာဝါတယ်အဲ့ဒါကိုဒီဘာမရောဒီမစိုးရိမ်ရအောင်လို့ပြောတာကလာချိဘာနားရပို့အချိန်တို့ပြပါလာတာလည်းပေါ့လေတာပြောထားတယ်เนาะ ဒီဘက်နော်ဆိုတော့ဒီခွင့်ပေါင်းတို့နည်းနည်းနေရာပြေးကြည့်တဘောရတယ်နော်ခရီးဆောင်လိုစေပြန်ပါအောင်တို့ပြေးမပြေးချေနော်ဆိုုံစလိုက်แค่แท้ๆมันแท้เนาะกาล่าบัดไปเปล่านะเนาะอะคูมาတော့ตัวတော့စကားเลี่ยนได้ตูเปียงหน่อยเนาะခွင့်ပေါင်းတို့တရားပြန်ပြေးနေစိတ်ရှိတယ်เนาะသူနောက်แท้ปวยတွေมาเลยตัวโหဒီโหกะซามุนด้วยกูอ่ะหมดเล่ามาเนาะเนาะบ่จักทําให้ตัวเนี่ยไปตลาดสุดใหญ่เนาะก้องลาเลยบ่เนาะต่อมาတော့กาล่าชิล่ะกาล่าชิจ๋าတော့น้ามาเนาะครับ จอดาเร่ตอ so. ้ก็จะโนโรซูบูซานนะครับจ้าซูบูซานย้อนจนโนโรจเที่ยวที่ประเทศเชียงกุ้ว่าก็จะทำอาบุกจอด้เร่บ้างที่อันนี้บอกถึง่มินิอันี้ยันยาตู้ปีกจ้าเร่เนาะดาเรอันนี้สรุว่าดาเร่ซูบูซานก็เจอไจ้าเร่เนาเป็นยานท่าดาเร่ก็จะที่คาซาไหนประเทศโซนอไรก็เปียร์เนาะอย่างที่ี่นจะจะว่าเราเนี่ยดูจำเป็นเลยเนาะคนกมินิ ခဏစေခဏစေ၆၅၀လောက်တူပေးကြရတယ်။အားလုံးကစားတော့မှာပို့ပေါ်လာတယ်နော်။ဒါဆိုခုစနိုင်တဲ့ကြေလို့ကောင်းပါလား။ပိုလေးပဲရလာတယ်။ဟိုတကယ်ကိုချိုးပြတာမတော့။ဒုနေလည်းဘယ်ညာကစားကြတယ်။ကျင်းတယ်ချီနော်။ဘယ်ဘက်မှာလည်းကစားတယ်။ဘယ်ဘက်မှာလည်းကစားတယ်နော်။လိုအပ်ရောဒီတိုင်းဆစ်မှာလည်းကစားတယ်။စားတာရရင်ဒီကစားနိုင်တယ်ကစားတာမှာဆိုတော့ဒီမိဘနဲ့ဆိုတော့သူ့ကိုတော်တော်လေးတော့မောကြတယ်နော်။ဒါမှမဟုတ်ရာကျွန်တော်တို့ကတော့နောက်လာမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ ဒီကနေ့မှာကျွန်တော်အနိုင်ဆောင်ဖို့လုပ်ရတယ်ဗျာဒါတော့၄နဲ့စလုံးရဲ့အကြဲစားရှိပွဲ၄နဲ့ကျွန်တော်စကားလုပ်လို့ဗျာ။ဘာကြီးကိုလည်းပလိုမီရတယ်နော်ကျွန်တော်၄နဲ့စလုံးဒီကဲဒူရဒတ်ကစားသမားတွေပေါ့သူနောက်လာပွဲတွေကိုသူအားရအောင်စိုက်ထားတယ်ဗာမကသူတို့ထားပေါ့။၃ပွဲဆက်နိုင်ပွဲပြောက်လာတယ်ဗျာဒီနောက်ပွဲတွေကသုံးအောင်သွားတော့အနိုင်ဖို့သူ့ကောင်းတော့မှတွေးထားတယ်ပြောထားတယ်ပေါ့တကယ်ကိုကောင်းတယ်ဆွဲလာမှာမလို့စကားပါနော် ตอนที่เราเชื่อใจไปดั่งนี่ปุ๊ดจ้านี่เป็นเรย่องลอยอยู่ที่เราโวยวายมาต่อราเนื่องอะไรอยู่เอาเรามีโวยนายอยู่สรุปนั่นไงนึ่งถ้าในงานนั่นแนละเราทำใได้ทากเรื่องคือเราทำทุกเรื่องทุกอย่างทุกเรืองทุกอย่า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 งทุกแย่างทุกอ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 ่างทุกอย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 ่างทุๆอย่างทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างทุ